คิตตี้เผยความจริงเอสกันตพงศ์ฟื้นพูดภาษาไทยไม่ได้แท้จริงไม่ใช่แบบนั้น จากกรณีข่าวพระเอกดังเอสกันตพงศ์บำรุงรักวูบหมดสติกลางงานดีเบตไปตั้งแต่เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม กระทั่งเมื่อวันที่ 22 มย.ที่ผ่านมาได้มีการแถลงว่าเอสกันตพงศ์ฟื้นแล้วหลังจากสลบไปประมาณ 8 วันโดยเผยป่วยเป็นภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลัน ซึ่งขณะนี้ก็กำลังฟื้นฟูกันต่อไป หลังจากนั้นทางด้านมดดำคชาภาได้ออกมาเผยกลางรายการแฉว่าเอสกันตพงศ์ ฟื้นขึ้นมาแต่พูดภาษาไทยไม่ได้พูดได้แค่ภาษาอังกฤษต้องใช้เวลาฟื้นฟูรักษากันต่อไป แต่ล่าสุดคิตตี้คริสติน่าบำรุงรักภรรยาเอสกันตพงศ์ได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการเที่ยงบันเทิงหลังสามีอาการพ้นวิกฤตแล้ว โดยทางด้านคิตตี้เผยความจริงเกี่ยวกับข่าวลือที่ว่าเอสกันตพงศ์พูดภาษาไทยไม่ได้ไม่ใช่เรื่องจริง โดยทางด้านคิตตี้ได้กล่าวว่าวินาทีแรกที่ได้สติเอสยังใส่ท่อช่วยหายใจยังพูดไม่ได้ แต่มีความพยายาม 2-3 วันต่อมาถอดเครื่องช่วยหายใจออก ก็พยายามพูดปะติดปะต่อเป็นคำเป็นประโยค ซึ่งที่พูดก็ยังสับสนอยู่ว่าทำงานอยู่หรือเปล่าถ่ายอยู่ฉากไหนใส่เสื้อผ้าอะไร ยังคิดแต่เรื่องงานเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก ก่อนหน้านี้ที่เอสยังไม่ฟื้น ตนกับลูกมีการพูดว่าไม่เป็นไร ฟื้นขึ้นมาเมื่อคุณพร้อมเราทุกคนอยู่ข้างๆคุณ ฝ่าฟันและต่อสู้กับช่วงเวลานั้นตอนเอสได้สติเขากำลังเรียบเรียงคำพูดพูดได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษแม้จะยังสับสน ยืนยันเอสพูดได้ทั้งสองภาษาทั้งไทยและอังกฤษและตนก็ต้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ส่งกำลังใจเข้ามาเยอะมาก ขอบคุณมากๆบอกเอสเสมอว่าแฟนๆรอเจอและรอชมผลงานของเขาตลอด